กรรม อันทำให้อิ่มใจบุคคลทำกรรมใดแล้วไม่เดือดร้อนภายหลัง มีความอิ่มใจเสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นจัดว่าเป็นกรรมดีกรรมดีที่ว่านั้นคือกรรมที่สามารถก่อให้เกิดมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติมีความสุขเป็นกำไรไม่ต้องเดือดร้อนภายหลัง บุคคลนั้นคือผู้ทำกรรมดีนั้น ย่อมเอิบอิ่มอยู่ด้วยกำลังแห่งปิติ มีใจชื่นบานเพราะโสมนัสในขณะที่ระลึกถึงกรรมดีของตน ย่อมได้เสวยผลแห่งกรรมนั้นในปัจจุบันทีเดียว จริงอยู่การทำความดีแม้จะต้องลำบากตรากตรำต้องเสียสละความสุขทางกายบ้างแต่ก็มีความอบอุ่นใจ มีความสุขใจเป็นผลตอบแทน แม้เราจะทำมานานนับสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปีแล้วก็ตามแต่มันยังตามให้ความสุขโสมนัสทุกครั้งที่ระลึกถึง บุญหรือความดีจึงเป็นของทิพย์ ถึงใจผู้ทำทำให้อิ่มเอิบทุกครั้งไปเมื่อระลึกถึงความดี เป็นสิ่งน่าทำจริงๆของชั่วและสิ่งเสพติดทั่วไปนั้นโดยปกติมักมีความเพลินเป็นหลุมพรางเอาไว้ให้เพลินในเบื้องต้น เหมือนยาพิษเคลือบน้ำตาล มิฉะนั้นแล้วก็จะไม่สามารถยั่วยวนใครให้หลงให้ติดได้ บุหรี่กัญชาน้ำเมาประเภทต่างๆ การพนันชนิดต่างๆล้วนเป็นของที่ทำให้คนติดทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลยั่วยวนมีความเพลินอยู่คนจึงติด แม้จะรู้ถึงโทษของมันอยู่แต่ไม่อาจละได้ก็เพราะติดในความเพลินนั่นเอง